อาจารย์มาเปิดปิดไฟตรงที่หัวใจจะวาย ห้ามไอห้ามอะไรทั้งสิ้นนะตอนนี้นะฮะ อันนี้จะมีนะขั้วบวกขั้วลบอยู่ด้วยกัน แล้วมีแผ่นกั้นไม่ให้บวกลบมาเจอกัน ถ้ามันทะลุมาเจอกันปุ๊บมันก็จะร้อนแล้วก็ลุกติดไฟนะ ก็จะเกิดเพลิงไหม้ ผมจะดูว่าจะมีใครเข้ามาช่วยผมสักคนไหม สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ กี่แอมป์เหรอครับ โอ้โห ไม่ได้ดูสเปคตัวนี้เลยครับ
เมตร
ยัง ยัง ยังฮะ ยัง ยังไม่มาช่วยนะ จับ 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 แยก แยกกันนะ ระวัง ระวังมัน มันโดนแล้วมันนั่นนะ แยก แยกนี้ออก อ่า ครูเบิร์ตถือ ครูเบิร์ตจับ จับอันนี้ ครูเบิร์ตจับอันนี้ เอ เอ จับ ครูเบิร์ตจับนี้ไปด้วย อ้าว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้แช่ ไม่เห็นมันติดอะไรเลยนะ ใช่ไหม ไม่เห็นมันเหมือนกับที่บอกเลย โอ้โห ลิเธียมไอออนเจอน้ำแล้วมันลุกติดไฟระวัง ห้ามเอาน้ำไปดับเพลิงในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นะ อาจารย์ฉีกให้ผมหน่อยฮะ มันจะเยอะไปฮะ ร้อนไหม ร้อนมือแล้วไหม ร้อนแล้ว ร้อนแล้วเนาะ ไม่ต้องแล้วไปหมดเนี่ยแหละ ไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ใช่บ้านเรา
ติดไฟไหมฮะ ไม่ติดครับ ชิบหายแล้วนะ แต่มันไม่ระเบิดปุ้งปังปุ้งปังนะ อยู่ที่พลังงาน ถ้าพลังงานมันสูงนะ ถ้าพลังงานมันสูง เชื้อพวกนี้ครับ พลาสติกพวกนี้มันติดไฟ ไอ้พลาสติกที่เราใส่ไปด้วยครับ แต่ถ้าเราแยกมันออกมันก็จะไม่ติดไฟ นึกออกไหมฮะ อ่ะ แต่ให้ดูนี่ครับ
น้ำเปลี่ยนสี
เซลล์เดียวเห็นไหมฮะ แล้วพี่คิดดูครับ เจ็ดพัน กว่าเซลล์ในเทสลาอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันลงแหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วถ้ามันลงไป
ตายเบิดป่า
ปลาเปิมหมดนะครับ
เรียบร้อย
ชาวประมงเราหมดนะ ที่เมื่อกี้ที่มันติดไฟก็คือติดไอ้ตัวตัวพลาสติกเนี่ยครับผมนะ ตัวพลาสติกนี้ เมื่อกี้ไม่ได้แกะออกขอโทษทีนะ โอเคเนาะ
อืม
ถ้าฉีดไปแล้ว ไอ้ตัวนี้มันไม่ดับ ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับ เรากำลังทำให้เซลล์อื่น มันดับลงนะมันดับลง
เจียวเอวเนาะน้ำไม่ดำปื้อๆ
ร้อนจีเลย
เอาไปใส่น้ำให้พี่กินนะ
เอาไปแช่น้ำ เมื่อกี้บวกกับลบมันแยกกันไปแล้วฮะ บวกกับผมใส่ไปน่ะ ฝั่งหนึ่งอันนี้สุดท้ายอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แต่มันร้อน มัน มันยังร้อนอยู่ พอมันร้อนแล้วมันทำให้ตัวนี้มันติดไฟ พลาสติกเมื่อกี้มันติดไฟ อันนี้พลาสติกมันติดไฟนะ แต่เมื่อวานผมแช่ แช่ที่นู่นนะ แช่ที่ทับสอนเมื่อวาน เราไม่ได้เอาใส่ไป มันก็จะเป็นแค่ผงแค่นี้ลงมา